สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Friday Night Funkin' นะอันนี้เป็น Friday Night Original เลยนะครับ คือเกมนี้ครับทำการอัปเดตครับนี่ครับ อัปเดต2เพลงมาใหม่ครับผม เพลง week 4นะครับ แล้วก็ week 5อีก1เพลงนะครับ เรามาลองเล่นกันดูเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ไปกันเลยฮะ อันนี้เวอร์ชันใหม่นะ เวอร์ชัน Nightmare เลยครับผม เอายากๆเลย มาครับ เอาวะ เฮ้ยเพลงดีเพลงดี อัปเดตใหม่มาเพลงดีมาก คนน่าจะเรียกร้องเยอะว่าทำไมเพลงน้อยอ่ะ เฮ้ยเพลงเพราะเพลงเพราะ เฮ้ยเพลงดีเพลงดี เฮ้ยเพลงใช้ได้เลย โอ้เพลงดนตรี ดีหมดเลยครับ โคตรรัว เรียบร้อยครับ บอกเลยสุดยอด โอ้โห full combo ด้วย ผมนึกว่าไอ้นี่เว้ยพลาด อันนั้นแบดเหรอวะ โอเค โอ้มีแบบนี้ด้วย E ครับผม ปกติจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ X Noise นะครับผม ผมว่านะ โหลดไวมาก เอาเฮีย เอาใหม่
3, 2, 1, go!
เฮ้ยเพลงดี แต่เพลงที่3 week 4เขาไม่เพิ่มมา อยากเห็นเวอร์ชันรีมิกมันจะเป็นยังไง เพลงน่ารักเว้ย โอเค เอาเรื่องครับ ดนตรีถือว่าใช้ได้เลยอะเพลงเนี้ยผมชอบอะ โอ้เพลงดีมากไม่คิดว่าจะดีเลยขนาดนี้ โหดีมากเลยอะ
Wow.
What
I've gonna lie to you guys.
เฮ้ยมีซัน ต้าพูดด้วย
That's the most beautiful thing I ever heard my whole life.
หน้า daddy สก่อนนะครับโอ้เรียบร้อย คือตายห่า โอ้โห FC ไปอีกหนึ่งเพลงนะครับ เรียบร้อย ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับทั้งหมดนะฮะของ คลิปนี้นะครับ ก็คือเราเล่นไปหมดแล้วนะฮะ week 7 week N1 อะไรเงี้ยนะก็อัดไปแล้วนะตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตย่อยน่าจะมีแค่นี้นะอัปเดตย่อยจริงๆว่ะเพิ่มแค่ไม่กี่เพลงเอง นะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Friday Night Funkin' หลักนะฮะเพิ่มแค่2เพลงนะครับก็ รอดูข่าวสารไปเรื่อยว่าจะอัปเดตอะไรมาอีกนะสำหรับตัวเกมหลักนะฮะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นคลิปสั้นๆเลยนะฮะเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ